นะครับความดังมันจะจีรังยั่งยืนมันจะคงทนได้นานแล้วหมดลมหายใจหมดความดังมันก็หมด มันก็เหมือนครับศิลปินรุ่นใหม่รุ่นเก่า พอแก่ตัวไปมันก็ลดลงมาเรื่อยๆลดลงมาเรื่อยๆ แต่สายการเมืองเนี่ยอินฟูเนี่ยถ้าเรามาพูดเรื่องการเมืองเรื่องความเป็นจริงเนี่ยครับอายุเยอะเท่าไหร่มันก็ยังไม่มีฮะมันก็คงทนอยู่ได้ยังมีคนฟังเราอยู่ นะ ใครก็บอกฮะตกใจครับคำแถลงนโยบายมีเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญแค่3บรรทัดนั่นแหละครับ และ MOA เขาทำกันเนี่ย MOA เอ้ยใช่ไหม MOA เขาทำกัน2พรรค เขาไม่แคร์ใครเลยครับคนในบ้านเมืองนี้เขาไม่แคร์ใครเขาทำกัน2พรรคแล้วตกลงกัน2พรรคก็กะว่าชาตินี้และชาติหน้ากูจะเป็นกัน2พรรคกอดคอกันตายโหงตายห่า นะ เพราะฉะนั้นนี่ที่ผมบอกนะครับพี่น้องประชาชนเราก็เตรียมตัวไว้คือ เราก็ดูแลเรื่องเงินในกระเป๋าตังค์ให้ดีๆนะครับอย่าไปหวังไว้สูงอย่าไปหวังไม่มาก มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นนะอย่าไปใช้มันสุรุ่ยสุร่าย เพราะว่าวันนี้มันไม่แน่ไม่นอน กับรัฐบาลแบบนี้ รัฐบาลโปลิโอรัฐบาลขาง่อยเป็ดง่อยจะจริงหรือเท็จก็ยังไง เรื่องบุกรุกที่ของการรถไฟตามคำพิพากษาศาลปกครองกลางว่าที่ดิน 5,083 ไร่เป็นที่ดินของการรถไฟแต่อนุทินและชัยชนกมีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตการรถไฟซึ่งขาดคุณสมบัติก็นี่ไงครับ ก็บอกมันมีชื่อกันหมดนะทั้งอนุทินทั้งชัยชนกชิดชอบ ทั้งเนวินชิดชอบเขาอยู่ในนั้นหมดตระกูลนี้ เขาก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนี่เอ่ยได้ไม่เป็นไร ไม่ใช่เป็นหมิ่นประมาทมันเป็นเรื่องจริงที่เขาไปอาศัยอยู่ตรงนั้น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่มันชัดเจนที่สุด ใครจะปฏิเสธก็ไม่ได้ครับเมื่อวานมี รัฐมนตรีหน้างัวฮะ ออกมาเถียงใหญ่อย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหบางคนออกมา เข้าข้างกันใหญ่ว่าที่กว่ากูถามก่อนว่าที่มึง 5,000 กว่าไร่โคตรเง่ามึงสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่และไปเอาที่ผืนแผ่นดินไทยไปเป็นของมึงได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ 5,000 กว่าไร่เนี่ยเอาแค่นี้ก็พอโคตรข้างไหนสร้างขึ้นมา อ้าว แม้กระทั่งคดีหัวสวทำไมมันไปตรงกันหมดกระดาษเช็ดตูดยังเต็มไปหมดเลยตกกันเกลื่อนเต็มหมดเป็นกระดาษเช็ดตูด ว่าจังหวัดนี้ใครได้ตรงนี้ใครได้ใครได้เบอร์นี้เบอร์นี้เท่ากันหมดเรียงเบอร์มาเหมือนกันเรียงเบอร์มาเหมือนกันได้หมดแล้วมันรู้ได้ยังไงก็แม่งเขาเรียกว่าโกงมโหฬารไง ฮะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดนะครับ ไม่ต้องไปวิตกแล้วครับความจริงมันอยู่ในตัว วันนี้จะแฉก็บอกว่าทำงานไม่มีทางแล้วครับ วันนี้แถลงนโยบายสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเปิดมากูก็ไม่ไว้วางใจ ประจานกันไปเลย ในเมื่อทางพรรคเพื่อไทยเขาเป็นรัฐบาลมึงยังขวางนู่นขวางนี่ อย่างวันนี้เนี่ยครับรัฐมนตรีน้ำอดีตรัฐมนตรีน้ำใช่ไหม พูดถึงอนุทิน อนุทินก็เถียงงอเป็นเอ็นแล้วแถมะ เรื่องในที่ลับมาขายกินในที่แจ้งอย่างนี้มันคบไม่ได้ครับฝากบอกผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยเลยฮะ พรรคภูมิใจไทยอย่าไปคบฮะ พรรคประชาชนก็อย่าไปคบฮะ ดีใส่ตัวเอาช่วยคนอื่นตัวเองดีตลอด งานนี้ก็ต้องถึงกับพี่น้องประชาชนถ้าเลือกตั้งครั้งต่อไปครั้งใหญ่ก็เอาให้เทคะแนนกันเลยครับและเอาพรรคที่เราอยู่รวมกันและเขาไม่ไปไหนเขาจับมือเรานั่นแหละครับเอามาอยู่รวมกัน ปล่อยให้สองพรรคนี้อยู่กันไปนะครับ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์จะเอากับเราไม่เอากับเราก็แล้วแต่ก็ดูกรรมการบริหารพรรคเข้าไป แต่ถ้ายังเป็นเดิมๆอยู่ก้าวไม่ข้ามคุณทักษิณเหมือนกับชวนหลีกภัยก้าวไม่ข้ามทักษิณก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะ มันก็รอกันวันตายหากันไปข้างหนึ่งอะใครกับใครจะตายก่อนกัน เท่านั้นแหละ ถ้าเครียดมากก็ตายก่อนเครียดน้อยก็ตายทีหลัง แต่ถ้าตายก่อนก็กลายเป็นผีรุ่นพี่ตายทีหลังก็กลายเป็นผีรุ่นน้อง ก็เท่านั้นเอง นี่ต้องอมยาอมไปด้วย นะครับลำคอไม่ค่อยดี เราก็ฟังกันต่อแล้วครับการเมืองแบบนี้ ประเทศไทยเป็นมาได้หมดแล้วนะเป็นการเมืองที่ล่อแหลมเสียงข้างน้อยก็เป็นได้ในยุคนี้ผมนึกว่าจะไม่มี พรรคประชาชนกับพรรค ภูมิใจไทยเขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ จะเล่นปลาหี่ล้มคนดูแล้วเดี๋ยวเอาคนนู้นมาด่าภูมิใจไทยภูมิใจไทยตอบโต้กับพรรคประชาชนเพราะมันมีกันสองพรรคไง แต่ถึงเวลาจะโหวตกันอะไรโหวตอะไรที่สำคัญสำคัญก็ภูมิใจไทยก็โหวตเข้าให้ภูมิใจ พรรคประชาชนก็โหวตให้เข้าภูมิใจไทย มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม มันไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลย ผมกลับซะอีกกับผมคิดได้ว่าโอ้โหวันนี้มันทำกันได้นะ บ้านเมืองเป็นอย่างนี้มันยังทำกันได้ ยังทำกันแบบโอ้โหไม่เกรงใจประชาชน อนุทินอยากเป็นนายกกูก็เป็นได้ตามคำสั่งของไงครับเป็นตามคำสั่งของฮุนเซน แล้วคุณจะไปปฏิเสธไม่ได้ว่าฮุนเซนเขารู้หมด คุณจะมาอ้างว่าคุณไปที่นู่นไม่ได้คุยกับฮุนเซนเลย คุณมาเล่าเนี่ยความเท็จทั้งหมดว่าบอกว่า ทางผู้นำประเทศตอนนั้นคุณแม่ทองนานไปพูดกับฮุนเซนหรือไงพูดอย่างนี้หรือไงว่าจะเอาพรรค ภูมิใจไทยออก เขาคงไม่ได้ไปเล่ากับเขมรหรอกครับ ไอ้คนที่จะไปเล่าก็ไอ้คนทางฝ่ายที่โดนเอาออกเนี่ยแล้วคงไปเล่าแล้วก็วางแผนชั่วกัน แล้วก็โยนความผิดไปให้รัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊ง ขอโทษนะคนเขาไม่โง่หรอกครับ ไม่มีใครเขาโง่หรอกครับ และจำไว้ด้วยฮะถ้าอย่างนี้นะมันคบกันไม่ได้ นะฮะเอาดีใส่ตัวเอาตัวเอาช่วยให้คนอื่น สังเกตได้ครับก็ผมก็บอกพรรคเพื่อไทยเลยถ้าคุณยังจับมือกับภูมิใจไทยเขาก็หักหลังคุณอีกอะ วันนี้มันจะต้องมีที่พรรคเขาบอกว่าพรรคของคุณท็อปดิฮะ พรรคท่านบรรหารเนี่ยอันนี้น่าคบเลย คุณสุวัฒน์ลิ้มประตับพันลบและพรรคเล็กๆที่ยังศรัทธาในพรรคเพื่อไทยเนี่ย งวดหน้านี่ทำคะแนนเข้ามาก็บอกถ้า300ที่ก็แบเบอร์ฮะ ไม่ต้องไปง้ออะไรเลยครับ ไม่ต้องไปง้อเสียงสวนะเพราะยังไม่รู้ลูกหวีลูกคนว่าหัวสวงวดนี้จะหลุดออกไปถ้าหลุดออกไปก็ชิบหายฮะระบอบประชาธิปไตย แค่อย่างนี้ดูสิครับสวบางคนผมเรียกเป็นตัวดีกว่าบางตัวท้าคนออกไปข้างนอกใหญ่เหลือเกินนักเลงมาจากไหนอ๋อตกลงคัดกันมา เนี่ยเอานักเลงเข้ามาอยู่ในสภา เก่งเหลือเกิน อยากจะไขว้ แหมเสียดายผมไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นอยู่ในสภา ถ้าไขว้ก็เจอกับผมหน่อยก็ชอบเหมือนเกิน แก่รุ่นรุ่นเดียวกันนะเตะมันตีนดี นะไอ้สองตัวเมื่อวานเนี่ย เตะมันตีนดีนี่พูดกันตรงๆเลย ผมไม่นักเลงหรอกแต่ฟังเสียงแล้วมาท้าไอ้เหี้ยมึงแดกภาษีประชาชนแต่มึง มาจ้ามาท้าคนของประชาชนเหมือนกัน ดีว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเป็นคนที่ว่าเขาเป็นมีคุณสมบัติว่าเขาไม่ละลานกับใครและไม่ยุ่งกับใคร แหมใหญ่โตเหลือเกินอยู่ในสภาแน่จริงเดี๋ยวเจอกันข้างนอก ก็เจอทุกวันแล้วมีเหี้ยอะไรไม่เป็นไรเลย เจอแล้วมีอะไร เดี๋ยววันไหนเจอหน้าก่อนเอาไหมล่ะ เดี๋ยววันไหนไปสภาก็จะจับมือถามหน่อยใหญ่มาจากไหนเหรอท่านสวท่านใหญ่นักเหรอใหญ่ค้ำฟ้าเลยเหรอวันนี้ พอเป็นสวเข้าไอ้เหี้ยเดินไม่ได้เลยนะตัวจะลอยเหยียบแผ่นดินไม่ได้ นะเหมือนกับยึดเขากระโดงเข้ามานี่เหยียบแผ่นดินไม่ได้เลย คนอะไรอยู่ดีๆมาโคตรเง่ามายังไม่ทันมีอะไรเลยบอกโอ้โหมีที่ดิน 5,083 ไร่ เห็นไหมครับ แล้วก็มาโพยพายโบยไปโบยมานะ เพราะฉะนั้นนี่แหละฮะที่ผมต้องมาพูด ไม่พูดไม่ได้หรอกครับ ไม่พูดไปก็เดี๋ยวหาว่าเรากลัวเราไม่ได้กลัวอะไรแล้วครับ แต่เราอยากรู้จริงๆว่า ไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่อย่างนี้มันเป็นไปได้ไงครับกับยุคนี้รัฐบาลเสียงข้างน้อย มีฝ่ายค้านก็ก่อนมีฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลอันนี้มีฝ่ายค้ำรัฐบาลมาด้วยแล้วก็มาเล่นละครตบตากันเก่งด้วย โคตรสุดยอดเลยพวกมึง กูเลยเชื่อมึงจริงๆแถมมีครับมีนักเลงประจำสวมาด้วยฮะโอ้โหใครแน่จริงออกมาข้างนอก แถมมีอีกครับมือกฎหมายมือฉมังจากคสช.มาเป็นรองนายก แล้วแถมจะบอกเลยว่าวันเลือกตั้งต้องมีการเลือก4ใบทำประชามติด้วยโอ้โหเอาเหมือนนะเลียนแบบคสช.มากันเลย จะมัดมือประชาชนกันอย่างเดียวแล้วกูก็จะเป็นกันระยะยาวพวกกูเป็นอย่างเดียวพวกมึงไม่ได้เป็น ก็จะว่ากันนะครับ วันนี้เขาก็ทายกันหมดแล้วเห็นไหมสังเกต บรรดาเหล่ากูรูอาจารย์ทั้งหลายอาจมทั้งหลาย พวกด็อกเตอร์ด็อกแต๋วด็อกหาอะไรทั้งหลายวันนี้นั่งเงียบใบ้แดกกันหมด เพราะอะไรฮะเต็มอิ่มหมดแล้วแล้วก็รู้กำพืชหมดแล้วด่าไม่ออกฮะ มีรายการอย่างพวกเราเนี่ยครับชาวบ้านของเราเนี่ยแล้วมานั่งให้ผู้ชมรู้แล้วก็มานั่งด่าให้มันรู้ว่าประชาชนเขาก็ฟังเสียงพวกกูอยู่ไม่จำเป็นกูจะต้องไปออกหรูออกอะไรหรอก ไปออกช่องนู้นไปออกช่องนี้ไม่ต้องเดินสายมีโทรศัพท์ของตัวเองก็เป็นได้ มาทำความรู้จักและให้ข้อมูลแก่ข่าวสารแก่ประชาชนให้คนรู้เรื่องจริงได้ ความจริงมันก็ต้องคือความจริง การยุแยงตะแคงรั่วมันมีมาหมดแล้วครับ เห็นไหมครับอีกคนหนึ่งอยู่กับพรรคนี้แล้วมาเป็นเนี่ยแล้วก็แยกตัวออกไป อย่างเมื่อเช้าฟังอนุทินพูดแล้วผมบอกจริงๆ คุณไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยเป็นนายกเนี่ย